ใช้คำสั่ง distance ในการวัดค่าความกว้างยาวของสี่เหลี่ยมนี้นะครับ พิมพ์ di space bar ครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่หน้าต่างของ property โดยกด control แล้วกด หนึ่ง หรือจะพิมพ์คำสั่งย่อ mo ก็ได้นะครับ และเราคลิกซ้ายเลือกที่ตัวหนังสือ attribute ที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ เราไปที่ text หัวข้อของ text แล้วไปที่ตัว height นะครับ พิมพ์จุดหนึ่ง enter ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือก็จะปรับมาเล็กที่จุดหนึ่งนะครับ เราใช้คำสั่ง move นะครับ พิมพ์ m space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายที่ตัวหนังสือแล้วมาวางนะ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับในการทำตัวหนังสือของ attribute นะครับ ผมจะเอาตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ test ดูว่ามันอยู่ตรงกลางไหมนะครับ ผมจะพิมพ์ แปดแปด ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะทำเป็นบล็อกนะครับ แล้วทำการปรับแต่งโดยคลิกที่ตัวหนังสือและใช้คำสั่ง move เป็นตัวช่วยนะครับว่าความสูงอยู่ตรงกลางไหมและตัวหนังสือได้พอดีไหมนะจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างเป็นบล็อกนะครับ โดยไปที่รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ คลิกสักรูปหนึ่งแล้วพิมพ์คำสั่ง li space bar ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ layer text แต่ว่าชื่ออ่านไม่ออกก็เราก็ตั้งเองได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง box นะครับ พิมพ์ b space bar เกิดหน้าต่างของ box definition นะครับ ให้เพื่อนตั้งของ box ก็คือเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวของสัญลักษณ์ symbol นะครับ พิมพ์เลยนะครับ sym ขีดศูนย์หนึ่งแล้วไปที่ช่องของ object แล้วไปที่ช่องของ select object ครับ ซ้ายจากมุมขวาบนไปซ้ายล่าง คลิกขวาครั้งหนึ่งแล้วไปที่ตัว object นะครับ ไปที่ติ๊กถูกเพื่อที่ convert to box นะครับ แล้วกดโอเคครับหนังสือก็เปลี่ยนเป็นให้เหมือนเขาก็คือ สิบ โอเคครับ แล้วเราไปที่ช่องของ base point นะครับ เลือกตัวของ pick point นะครับ จุดอ้างอิงนะครับ ก็คลิกที่มุมซ้ายล่าง แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้ตัวหนังสือที่เป็น attribute ที่สามารถปรับแต่งตัวหนังสือได้แล้วนะครับ เราไปที่รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วคลิกเลือกที่ตัวของ box attribute นะครับ ตัวนี้เป็น layer text นะครับ แล้วกด escape เพื่อปลดจากการเลือก แล้วเลือกตัวด้านรูปที่เราทำนะครับ แล้วเปลี่ยน layer นะครับ ไปที่ตัวของ menu icon layer นะครับ และเลือก text ครับอ่า by layer เราก็จะได้คุณสมบัติต่างๆ เหมือนกันแล้วครับ จากนั้นนะครับทำการ copy ไปวางนะครับ ตามรูปตัวอย่างนะครับ พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายเลือกรูปที่เราเขียนเสร็จแล้ว คลิกขวาครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายเป็นจุดอ้างอิงนะครับ แล้วมาวางที่ใกล้ๆก๊อกน้ำ เราจะ copy ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปวางก่อนนะครับ เป็น for day นะครับ อ่างล้างหน้า อ่า ฝักบัวครับ และเป็นที่ฉีด และเป็นตัวของสุขภัณฑ์ แล้วก็เป็นที่วางกระดาษทิชชู่ก่อนนะครับ